สวัสดีค่ะ วันนี้ Besty TV นะคะ มาเที่ยว Cafe The J นะคะ สวยมากเลยค่ะ มีน้ำพุด้วยนะคะ ทางเข้าเนี่ย ถ้าใครเข้าไม่ถูกก็ไม่รู้แล้วค่ะ เพราะต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ใกล้วัดไร่ขิงมากเลยนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราจะ ลองขึ้นไปบนต้นไม้ยักษ์ดูนะคะ โอ้น้ำสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ น้ำสวยใสมากเลย ว้าว สวยมากเลย มีฝั่งนู้นอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ว้าว มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ มีดอกซากุระด้วย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ ตรงนู้นเป็นโซนที่นั่งทานอาหารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีโต๊ะให้นั่งเยอะแยะเลยค่ะ เลือกโต๊ะไหนดี เดี๋ยวเราเลือกดูก่อนนะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอานู้นดีกว่า
อ่ะป้า
เราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ของหนูเป็นพีชอิตาเลียนนะคะ แล้วของพ่อก็เป็นมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ
มะพร้าวก็เป็นขึ้นชื่อของสามพรานอยู่แล้วก็เลยสั่ง
ดูสิพีชสีสวยมากเลยค่ะ
พีชอิตาเลียนโซดา
ถูกค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
แกะหลอดก่อน
นี่ค่ะ แกะหลอดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลย นี่เขาให้เยลลี่มาด้วย อร่อยมากเลยค่ะ
ชิมมะพร้าว
เอ๊ะ <laughs> อร่อยไหมคะ
โอเคนะ
เหรอ
งั้นแล้วมะพร้าวสดชื่นดี
โอเค
ตอนใส่หลอดต้องรุนแรงงั้นเหรอ?
เห็นอะไรอ่ะ หู อะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสหมู อันนี้ของหนูนะคะ อันนี้ของพ่อค่ะ
ดูดิทะเลกุ้งหอยโอ้โห เยอะมากเลย
แล้วถ้วยใหญ่มากเลย
ถ้วยแบบชามไม้ไผ่อะ
ไผ่เป็นชามไม้ไผ่ค่ะ
เจ๋งดี
ใหญ่มากเลย
อ่ะกินกันดีกว่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ต้มยำด้วยเหรอไม่ใช่ของเบสเป็นอะไรนะ
ต้มยำหมู
อ๋อต้มยำหมู
น้ำใส
น้ำใส
อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ
เส้นหายไปไหน
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
พอดีพอดี
หวาน เปรี้ยวๆหวานๆพอดีมากเลยค่ะ
ผมค่อยชิมต้มยำทะเลมั้ง
โอเคค่ะ
โอ้หอย
โห
กุ้ง
ทำไมหนูไม่สั่งแบบพ่อว่างแหละ
ปลาหมึก อ๋อก็เบสบอกไม่กินทะเลอันนี้
<laughs>
ก็ลองชิมดู
ที่หนูไม่กินทะเลเพราะน้ำมันเค็ม
อืม นิดนึง ได้อยู่ พอดีพอดี
อร่อยใช่ไหม
ไม่เผ็ดไปไม่เปรี้ยวไปพอดี
นี่เราสั่งเฟรนช์ฟรายมาด้วยค่ะ วันหยุดกิน นะคะ
อ๋อขี้เฟรนช์ฟราย
いただきます<laughs>
<laughs> ไม่ร้อนเหรอ
อร่อยค่ะ
พอดี
โออิชิ
เมื่อกี้ตอนก่อนกินพูดว่าอะไรนะ
โอ้ย いただきますแปลว่าทานแล้วนะคะ
อืม
อุ้ย มีซอสมาจิ้มดอกไม้ด้วย
เฮ้ย
อร่อย
<laughs>
ทุกคนดูสิหมูเด้งแผ่นใหญ่มากเลยค่ะ
กินหมูเด้งแผ่นใหญ่จริงๆตั้งแต่พ่อเป็นเด็กอะเป็นเอกลักษณ์ของร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้นะ
เหรอ
เออหมูเด้งแผ่นใหญ่ๆแถวสามพรานแถวคปล นั่นน่ะ เคยกินตอนเด็กหมูเด้งอะไรนี่ขอดูหมูเด้งแผ่นใหญ่หน่อย
โอ้โอ้ อ๋อ
หมูเด้งหมูเด้ง
Besty TV ก็มาเที่ยว Cafe The J นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ เข้าทางวัดไร่ขิงเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ